วงนะคะวันนี้มาในธีมชุดผู้ไทยนะคะสาวผู้ไทยสวยมากนะคะเขาบอกนะคะ ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายเทศบาลตำบลภูวงนะคะนางสาวกิติยาพรคนหารค่ะและนางสาวพัชรินทร์กุลวงศ์ ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายอนุชาสุพรรณโมกและนายวิทยวัฒน์แสนสุขค่ะ พานพุ่มเงินและพานพุ่มทองนะคะนางสาวสิริสุดาอาจวิชัยและนางสาวดาวสุขแสนสุขค่ะ สำหรับผู้ถือธงนะคะ ค่ะสำหรับผู้ถือธงของเทศบาลตำบลภูวงนะคะจ่าสิบตำรวจชนะพลรูปเลิศค่ะ วันนี้มีผู้ไทยน้อยมาด้วยนะคะถือป้ายน่ารักมากนะคะ สำหรับหมวกนะคะ หงดีวิถีผู้ไทยของเราเนี่ยนำกระดาษนะคะมาทำ
โอ้ ป้องกันโควิดด้วยดิ
หมวก รีไซเคิลนะคะ
ฉีดไปนั่ง
โอ้เข็มฉีดยาใหญ่มากค่ะ
ขาไวรัส
อยากฉีดยาจังเลยเข็มใหญ่ค่ะชอบ รถแห่น่ารักมากเลยค่ะ
นี่เทศบาลตำบลภูวงอยู่นะครับนี่ โอ้ยาวเหยียดเลยนะครับ
ยังไม่หมดนะคะเทศบาลตำบลภูวงค่ะมีขบวนรายได้ดีนะคะ
รายได้ดี
ขายเสื้อผู้ไทย
วัฒนธรรมดี ใครอยากได้เสื้อสวยๆไปเอาด้วยนะครับ
ขบวนวัฒนธรรมดีมาด้วยกลองตุ้มนะคะและกลองยาวค่ะ ฉีกขาดมาครบนะคะ
เมื่อวานนี้คณะนี้มาเชียร์ฟุตบอลอยู่นะครับด้วยความขอบคุณ ต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยาง
โพธิสราแสง ผู้ถือพานพุ่ม เด็กหญิงพิชาภาเรียนพรเด็กหญิงณัฐกันเรียนพรดรัมเมเยอร์นางสาวอภิชยาวงอารีนางสาวนริศราศรีสุภาพและนางสาวชยาดาแสนโคตร
วงดุริยางค์ด้วยนะครับ ของโนนยาง แล้วก็ทีมงานอปพล ส่งธงนะครับ มาด้วยขบวนของนักกีฬาวัฒนธรรมดี มาในชุดขาวเลยนะครับ การศึกษาดี นี่ส่งเสริมการศึกษาตั้งแต่เด็กเล็กเลยนะฮะ รถทะเบียนพจ8261มุกดาหารมิตซูบิชินะครับเคลื่อนให้แน่ วันสนุกคันอื่นที่ออก ทะเบียนมิตพจ8261มุกดาหารมิตซูบิชินะครับเคลื่อนรถได้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สุขภาพดี ปิดขวดเปิดสุขนะ รายได้ดี มีสินค้าเยอะแยะมากมายสินค้าด้านการเกษตรปลอดสารพิษ แล้วก็รถ เครื่องเสียงนะครับ
ผู้ถือป้ายนะคะอบต.หนองสูงใต้นะคะนางสาววารุณีศรีทาบค่ะตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขนะคะ และนางสาววิยดาแก้ววังวรค่ะตำแหน่งเลขานุการนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสูงใต้ค่ะ สำหรับผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายเลิศพงษ์พรพลมหาลาภนะคะตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนนะคะและนางสาวสวัสราพันโพค่ะตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ ผู้เชิญพานพุ่มเงินพุ่มทองค่ะนางอรัญญาอินผิว
ช้างจัดให้ห่างๆกันหน่อยช้างจัดให้ห่างหน่อย
ตำแหน่ งสมาชิกอบต.นะคะและนางสาวชุติมาอินผิวค่ะตำแหน่งพนักงานจ้างช่วยงานพัสดุนะคะ ผู้เชิญธงสีค่ะสิบเอก เอกสิทธิ์อุคำนะคะตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ขบวนที่9นะคะผู้ถือป้ายนางสาวนภารัตน์ผิวขำค่ะตำแหน่งพนักงานธุรการนะคะธกส.สาขาหนองสูงเรานี่เองค่ะนางสาววิสุดาอุทรังค่ะตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานธุรการนะคะ ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายสมพรชัยอุกค่ะ ตำแหน่งสารวัตรกำนันตำบลบ้านเป้านะคะและนายภูเบศชัยอุกค่ะตำแหน่งสารวัตรกำนันตำบลบ้านเป้าเช่นเดียวกันนะคะ ผู้เชิญพานพุ่มเงินพุ่มทองค่ะนางสาวโชสิตาอาจวิชัยตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองค่ะและนางสาววิไลวรรณปัดทุมตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลนะคะดรัมเมเยอร์วันนี้นะคะมาด้วยสีเหลืองนะคะชุดสีเขียวและชุดสีม่วงนะคะสวยงามมากๆนะคะได้แก่นางสาวชนทิชาสุพรรณโมกนางสาวดวงกมลปัทุมนางสาวทัศนีนาโศกนางสาวยลดาแสงโสมและนางสาวธิดารัตน์สุวรรณพันธ์ค่ะ ผู้ถือธงสีค่ะ นายธนวิทย์ตุระซองนะคะตำแหน่งปลัดอำเภอนะคะท่านปลัดของเรามาถือธงสีนะคะสำหรับธงชาตินะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากสมาชิกอาสารักษาดินแดนนะคะกองร้อยอสหนองสูงที่3ค่ะ
นักกีฬามาในชุดสีฟ้าเลยนะครับ ทางปกครองและเครือข่าย
6 ดีของเรานะคะกีฬาดีนะคะ มาแล้วการศึกษาดีค่ะรายได้ดีวันนี้นักธุรกิจมาเต็มเลยนะคะวันนี้
รายได้ดี มีแต่กระเป๋าเจมส์บอนด์ในนั้นมีแต่แบงค์ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ
โอ้โหน่าเดินตามหลังนะคะแบงค์สีม่วงๆหนูชอบ
ได้ออกมาพัดเอาแบงค์สีม่วงๆออกมาพัด ของแท้บ่เนาะ
ขายเมล็ด พันธุ์หญ้าได้35 ล้านหนูลาออกได้ไหมคะวันนี้คุณครูวันทิพย์คะหนูขอลาออกได้ไหมคะ
ขายเมล็ดพันธุ์หญ้าได้ 35 ล้าน เออ เป็นแต่ไปนั่งอยู่เนี่ย
มาในธีมชุดไทยด้วยนะคะ ชุดไทยสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ
วัฒนธรรมดีกว่านี่
วัฒนธรรมดีนะคะ สวยงาม
เออวัฒนธรรมดีนี่กองตุ้มอนุรักษ์นะครับแต่ดนตรีพื้นท้องถิ่นของเรามีงานบุญ เออ สุดยอดสุดยอดจากปกครองและเครือข่าย เอาละครับขบวนสุดท้ายได้แก่ทีมเจ้าภาพ
ค่ะ
ลงยางอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับจ้างมาโดยเฉพาะไม่ทราบว่าจากไหน
จากโรงเรียนมุกดาหารค่ะ
มุกดาหารบอก
ค่ะ กลิ่นศรีสุขนะคะ ท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองสูงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขบวนเจ้าภาพนะคะมาในธีมสีแดงนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ เข้ากับสีวงดุริยางค์นะคะ
เออแดงดำ
แดงดำค่ะ
นางไม้แปลงกายมาแล้วเป็นชุดสีแดง
สวยงามมากๆค่ะสำหรับป้ายการแข่งขันนะคะ
เป็นตาซักยากเนาะ
ผู้ถือป้ายนะคะ นางสาวรัตยาชมพูวิเศษ และนางสาวกมลชนกชมพูวิเศษ
โอ้ยเป็นแต่ยางยากได้เขาเหยียบหรือลงปางงานได้ฮะ
สวยงามจริงๆค่ะ ผู้เชิญพานพุ่มค่ะได้แก่ ร้อยตำรวจตรีหญิงเยาวรัตน์เฮาประมงค่ะ และนางสาวสุธีราอาจวิชัยนะคะ วันนี้จะมีคุณตำรวจแล้วก็สมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะที่มาร่วมนะคะ สวยงามจริง ๆ ค่ะ ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะขออภัยค่ะ นางดัชนีไตรวงศ์ค่ะ และนางสาววรัมพรบุตรสารค่ะดรัมเมเยอร์ค่ะมาในธีมแดงดำเหมือนกันนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นางสาวปารณีปัญญาดี นางสาวสวภาชาญรบค่ะ นางปรารถนาปัทุม นางสาวกันนนัทบุรวัฒน์นางสาวนางสัชนาปมาค่ะ เอ่ยชื่อท่านใดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
มีป้ายดีมาด้วยนะครับคนดีหนองสูงไม่เกี่ยวกับยาเสพติดสุขภาพดีอาหารดีออกกำลังกายดี
ค่ะ ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ คนละ2เข็ม3เข็มนะคะ ถ้าอยากได้เข็มที่ 4 ไปรับที่บ้านนะคะ เข็ม 4นะคะ ก็รับกันที่บ้านนะคะ
เออเข็ม4นี่หายากจังหน่อย
ค่ะ
เอาละครับมีหลายดีนะครับครบนาดมีรถดีๆมาด้วยนี่ปาดรถตำรวจโบราณนะครับขับมา มีซานตาคลอสมาด้วยนะครับมาแจกของขวัญเต็มที่ในโอกาสวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ทีมงานนักกีฬา
นาทีให้นักกีฬาติดตามเวลานะครับ ก็กีฬาทุกประเภทก็จะเริ่มทำการแข่งขันตามกระดาน 10 นาฬิกาตรงนะครับทุกประเภท ขอให้ท่านที่เป็นนักกีฬาเตรียมให้พร้อมนะครับเตรียมตัวพร้อม ตามรูปขบวนนะครับ